ในช่วงของภาวะโควิดเนี่ยเราก็จะยิ่งชัดว่าวันนี้เราจำเป็นจะต้องใช้เรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาในเรื่องของการ ป้องกันในเรื่องของการเยียวยาบำบัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ตำบลทั้งสิบตำบลในวันนี้ ที่จะเคลื่อนต่อกับสิบตำบลที่ดำเนินการแล้วมาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนของการสร้างความมั่นคงทางอาหารซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ย เติมในเรื่องตู้ยาข้างบ้านเข้าไปด้วยนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่า วันนี้เราคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด แต่เราจะทำยังไงเราจะ ป้องกันยังไงหรือเราจะดูแลตัวเองคนในครอบครัวอย่างไรให้สามารถที่จะ ช่วยกันเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้นะครับก็เป็นเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องที่จะเข้ามา สนับสนุนในเรื่องของการดำเนินงานของโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ อยากจะให้พวกเราช่วยกันสร้าง การเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำ นะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้ใช้คำว่า leader leader leadership เนี่ยครับสร้างยังไงให้เกิดเป็นผู้นำ ผู้นำเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็สามารถเดินไปข้างหน้าและให้คนอื่นเดินตามได้ นะครับเพราะฉะนั้นเจตนาของกรมก็คือ อยากจะสร้างผู้นำวันนี้เราสร้างไปแล้ว สองพัน ตำบลที่ผ่านมาเรากำลังจะสร้างเพิ่มอีก สองพัน ตำบล นะครับเมื่อ สองพัน แรกกับ สองพัน ที่สอง บวกกันแล้วแล้วสามารถเป็นผู้นำได้ อีกหลายพันตำบลที่อยู่ในประเทศไทยจะเดินตามพวกเราได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นโจทย์อยากให้พวกเราคิดต่อนะครับ ก็อยากจะให้พวกเรานะครับในฐานะที่เป็นผู้นำนะครับผมว่าผมเชื่อว่าเป็นเป็นเป็น กำลังสำคัญในการที่จะเปลี่ยน จากภาวะที่เป็นภาวะวิกฤตอยู่ในตอนนี้ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมามามาเราสามารถต่อสู้ก็ได้โดยใช้โครงการนี้ก็คือโครงการสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง เฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาในเรื่องของ การสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพื้นที่ได้ในส่วนของ จังหวัดยะลาเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้นำทั้ง ยี่สิบ ตำบลที่จะเดินต่อในวันนี้
จิตอาสาพระราชทานนะคะ เชื่อว่าทุกท่านคงจะ ได้ยินกันมาแล้วและได้ทราบได้รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนลำดับต่อไปก็จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกันในเรื่องของการเอามื้อนะคะ ทั่วประเทศจะได้เห็นนะคะ มีการเอามือสามัคคีของพี่น้องยะลา ที่จะต้องเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆได้มาดูงานนะคะ
ตำบลที่ผมจะพาไปเนี่ยเป็นตำบลโป่งธนูนะฮะของจังหวัดลพบุรี
ทุกท่านก็น่าจะทราบเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องมีโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แล้วทำไมถึงต้องมีเฟสสองด้วยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ หลังจากนี้จะเป็นกิจกรรมในการสาธิตนะคะ
ผมชื่อมนศิลามะเยะเสี่ยวจุงครับ ปุ๋ยน้ำ พร้อม การไล่แมลงอยู่ในตัว